สวัสดีค่ะ อยู่ใน YouTube Ford by Ploy อีกแล้วนะคะ วันนี้น้องพลอยอยู่กับเจ้ารถกระบะแคปนะคะ รุ่นนี้เป็นรถรุ่น XL+ นะคะ เป็นกระบะแคปเกียร์ manual นะคะ แบบ หก speed ค่ะ ค่าจัดจำหน่ายนะคะจะอยู่ที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะคะ คันนี้ค่ะมาพร้อมกับเครื่องยนต์แบบ สองจุดศูนย์ นะคะ เทอร์โบเดี่ยวแรงม้าถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงบิดจะอยู่ที่ สี่ร้อยห้า ค่ะ วันนี้นะคะก็จะแต่งเป็นสีแดงนะคะ ตัดสีดำนะคะ แล้วก็ตัวรถสีขาวนั่นเองค่ะ เดี๋ยววันนี้น้องพลอยพามาดูกันค่ะว่าชุดแต่งเรามีอะไรกันบ้างนะคะ อันนี้เป็นสกู๊ปฝากระโปรงนะคะ ขนาดใหญ่พิเศษนะคะ อันนี้ลูกค้าก็เลือกเป็นสีดำนะคะ ตัดกับสีแดงค่ะ ในส่วนของกระจังหน้าค่ะ ก็จะเป็นกระจังหน้า Ford Ford นะคะ มาพร้อมกับไฟสามดวงแบบนี้เลยดำตัดแดงเช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนของไฟหน้านะคะ จะเป็นไฟเดิมๆจากโรงงานนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวไฟฮาโลเจนนะคะ แต่ว่าที่เราติดเพิ่มเติมจะมีในส่วนของครอบไฟหน้านั่นเองค่ะ สำหรับทางทางด้านข้างของตัวรถนะคะ ตัวนี้ค่ะเราได้มีการเปลี่ยนนะคะ คิ้วล้อค่ะ เป็นคิ้วล้อขนาด หก นิ้วนะคะ แบบมีหมุดมาให้แบบนี้เลย ในส่วนของแม็กยางนะคะ ลูกค้าเลือกเป็นแม็กของ A Vampire นะคะ ยางซูแม็กค่ะ ขนาดยางค่ะจะอยู่ที่ สองหกห้าทับเจ็ดสิบ นะคะ เป็นขอบ สิบหก ค่ะ ต้องบอกว่าตัวแม็กยางนะคะ กับคิ้วล้อนะคะ รับกันได้อย่างสวยงามเลยค่ะ มาให้แบบนี้เลย นี่เลยค่ะ ที่เราติดเพิ่มเติมในส่วนของทางด้านข้างจะมีในส่วนของเบ้ารองมือเปิดนะคะ มีคิ้วกันสาดแล้วก็เจ้าเราหลังคานี้นั่นเองค่ะ รถยกสูงของ Ford ทั้งหมดจะมีบันไดข้างมาให้ด้วยนะคะ มาจากโรงงานเลย อันนี้เราก็มีการติดครอบนะคะ ในส่วนของฝาถังน้ำมันเพิ่มเติมนั่นเองค่ะ ทางด้านท้ายนะคะ จะมีที่เหยียบขึ้นกระบะท้ายให้แบบนี้เลย ไฟท้ายเป็นเดิมๆจากโรงงานนะคะ เราติดเพิ่มเติมในส่วนของที่ครอบไฟท้ายนั่นเองค่ะ คันนี้นะคะก็จะมีไฟเบรกดวงที่สามอยู่ทางด้านนี้นะคะ แล้วก็เรามีการติดตัว liner ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ มาให้แบบนี้เลย เดี๋ยวน้องพลอยพาไปดูทางด้านในตัวรถกันนะคะ สำหรับตัวแคปนะคะ ตัวนี้จะเปิดได้กว้างๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ เรามีตัวเบาะแคปให้กับลูกค้าด้วยนะคะ สำหรับภายในห้องโดยสารคือกว้างมากๆนะคะพวงมาลัยสามารถปรับได้ถึงสี่ทิศทางนะคะ ลงขึ้นดึงเข้าถอยออกได้เลยค่ะจะมีจอกลางนะคะ เป็นทัชสกรีนสีด้วย นี่เป็นแบบนี้เลย เชื่อมต่อบลูทูธนะคะ ฟังวิทยุนะคะ เชื่อมต่อโทรศัพท์ เปิดแมปนะคะ ขึ้นจอใหญ่ๆแบบนี้ได้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ คันนี้หล่อถูกใจไหมคะ ท่านไหนสนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามน้องพลอยได้เลยนะคะ ต้องบอกว่าส่วนลดเป็นแสนนะคะ มาพร้อมกับชุดแต่งแบบนี้ให้ด้วยค่ะ ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หก หก สอง สี่ หนึ่ง หก เก้า ค่ะ หรือว่าจะเป็นแอดไลน์ที่ พี แอล โอ วาย ดอท เอฟ โอ อาร์ ดี ค่ะ สำหรับวันนี้น้องพลอยลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย